ว้าวุ่นกันต่อหลังมติที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลลงโทษ2 สสแบบ2มาตรฐานทั้งที่ผลสอบคณะกรรมการวินัยพรรคก็สรุปว่ามีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศผิดวินัยพรรคร้ายแรงเหมือนกันสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลาผู้แทนชาวปราจีนบุรีถูกลงมติขับออกจากพรรคด้วยเสียงโหวต120 เสียงทำให้การขับออกมีผลเนื่องจากมีเสียงโหวตถึง3 ใน 4 ของจำนวนสสบวกกรรมการบริหารต้องการ116 เสียงขึ้นไป แต่สสปูอัจฉยามพรมั่นเพียรจิตผู้แทนชาวเมืองกรุงเขตจอมทองบางขุนเทียนท่าข้ามมีเสียงโหวตให้ขับออก106 เสียงไม่ถึง3 ใน 4 ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดจึงขับออกไม่สำเร็จได้รับโทษแค่คาดโทษห้ามมีพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำพร้อมตัดสิทธิ์มีตำแหน่งสำคัญ ผลออกมาแบบนี้ใครๆก็ต้องร้องอ้าวไม่เหมือนที่โมไว้เลยนี่หว่า ก็ไหนว่าเป็นพรรคที่เชิดชูอุดมการณ์คนเท่ากันแต่ไฉนคนของพรรคที่ทำผิดเหมือนกันสองคนแต่ได้รับโทษไม่เหมือนกัน มิหนำซ้ำถ้าจะว่าไปพฤติกรรมความผิดของสสปูอัดน่าจะหนักกว่าด้วยซ้ำเพราะถึงขั้นล่วงละเมิดขณะที่สสแจ้ยังเป็นแค่แชทหื่น แม้กระทั่งกลุ่มผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลเองก็ยังออกอาการผิดหวังไปตามๆกัน ทั้งครูใหญ่ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าที่นอกจากจะผิดหวังกับมติแล้วยังจวกแหลกทั้งสองสสที่ไม่แสดงความรับผิดชอบด้วยตัวเองปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้แล้วก็เสียหายกันทุกฝ่าย ทั้งช่อพนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าที่เรียกร้องให้สสปูอัดลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบแม้เสียงที่ลงมติขับออกจะไม่ถึง3 ใน 4แต่ก็ถือว่าเกินครึ่ง ขณะที่บรรดาแกนนำม็อบ3นิ้วที่เป็นกองหนุนพรรคก้าวไกลทั้งรุ้งปนัสยาไมายภัสราวลีที่ออกมาเรียกร้องให้สสปูอัดลาออกและให้คนที่โหวตอุ้มเปิดเผยตัวออกมาเสียดีๆส่วนบรรดานักการเมืองหญิงในสังกัดพรรคก้าวไกลต่างก็เปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook เป็นพื้นสีดำกันเป็นแถวพร้อมเรียกร้องให้สสปูอัดลาออกแสดงความรับผิดชอบด้วยตัวเอง ว่ากันว่าสาเหตุที่สสปูอัดอยู่รอดปลอดภัยในพรรคแต่สสแจ้กลับถูกเฉดหัวก็เป็นเรื่องของ connection นั่นแหละแม้แกนนำพรรคหลายคนอย่างรังสิมันต์โรมจะออกมาปฏิเสธว่าไม่มีเส้นสายจะเอาพฤติกรรมของคนหนึ่งไปเสียบแทนอีกคนหนึ่งไม่ได้ ก็ตามสสแจ้ผู้แทนราษฎรชาวปราจีนบุรีนั้นจะว่าไปก็คือสสบ้านนอกคนหนึ่งได้รับเลือกตั้งเข้ามาก็เพราะผลจากการทำงานใกล้ชิดชาวบ้านไม่ได้มีเส้นมีสายในศูนย์กลางพรรคที่กรุงเทพมหานครแต่อย่างใด ฟังสสแจ้ให้สัมภาษณ์ที่รัฐสภามีอาการน้อยใจให้เห็นโดยตอนหนึ่งได้บอกว่าเขาไม่มี connection การเมืองเลยเขาไม่ให้เราพูดมาตลอดเราก็พูดไม่ได้พอได้พูดก็หลังแถลงก็คือวันนี้เสียใจผมไม่มี connection เรื่องพรรคการเมืองเลยสสแจ้บอกกับนักข่าว ตรงกันข้ามกับสสปูอัดที่มี connection ในกรุงเทพมหานครแบบแน่นปึกว่ากันว่าเสียงที่โหวตอุ้มที่ไม่ให้ขับพ้นพรรคจำนวน 22 เสียงนั้นมาจากกลุ่มก้อนของสสกรุงเทพมหานครเป็นส่วนใหญ่ แกนนำพรรคก้าวไกลที่กำลังเป็นดาวโรจน์อย่างไอติมพริษฐ์ก็สนิทชิดเชื้อกันมานานตั้งแต่อยู่ในกลุ่มนิวเดมของพรรคประชาธิปัตย์ หลังออกจากพรรคแม่ธรณีก็เคลื่อนไหวร่วมกับไอติมมาตลอดอาทิเป็นตัวแทนกลุ่มรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ร่างรื้อระบอบประยุทธ์เป็นตัวแทนรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขับเคลื่อนให้ความรู้ประชาชนด้านรัฐธรรมนูญไทย ด้านการทำงานสสปูอัดยังเป็นนักวิจัยผลิตภัณฑ์ UX Application คอร์สเรียนออนไลน์ของบริษัท Education Technology จำกัดที่มีไอติมเป็น CEO อยู่ ถึงแม้ไอติมจะออกมาปฏิเสธเสียงหลงว่าเขาไม่เกี่ยวที่มีสสกรุงเทพมหานครโหวตอุ้มสสปูอัดและตัวเขาเองเป็นหนึ่งในเสียงที่โหวตให้ขับออกด้วยซ้ำแต่เพราะความเป็นคนสนิทของแกนนำจะทำให้สสคนอื่นๆมีใจเอ็นเอียงให้หรือเปล่าอันนี้ไอติมไม่ได้อธิบาย ไม่ใช่แค่สนิทกับไอติมเท่านั้นสสปูอัดยังเคยได้รับการการันตีจากแกนนำพรรคอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งเคยโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์เชียร์แบบสุดลิ่มช่วงหาเสียงเลือกตั้ง ว่าปูอัดเป็นคนที่ทำงานที่พรรคก้าวไกลรวมกับผมมานานเป็นหนึ่งในคนที่ผมเชื่อใจมากที่สุดและมั่นใจว่าเขาจะเป็นผู้แทนราษฎรที่ชาวจอมทองภาคภูมิใจ แม้ล่าสุดวิโรจน์จะออกมาทวิตเรียกร้องให้สสปูอัดควรลาออกแต่ก็เกิดขึ้นหลังจากเกิดกระแสเต็มโซเชียลแล้ว มีคนระดับแกนนำพรรคเคยการันตีแบบนี้ใครจะไปกล้าคิดว่าสสปูอัดจะไปทำอะไรมิดีมิร้ายตามที่ถูกกล่าวหา ก็ขนาดแค่อ้างง่ายๆว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความยินยอมฝ่ายผู้เสียหายเมาเหตุผลง่ายๆแค่นี้ก็ยังได้รับเสียงโหวตไม่ขับออก แม้กรรมการบริหารและกรรมการวินัยพรรคได้เน้นย้ำก่อนลงมติว่าให้ทุกคนคิดไตร่ตรองให้ดีเพราะมติครั้งนี้เพื่อนในพรรคจะต้องแบกไปอีก3 ปีก็ตามแล้วอย่างนี้จะไม่ให้คิดว่าสสปูอัดมีเส้นได้ยังไง ว้าวุ่นกันต่อหลังมติที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลลงโทษ2 สสแบบ2มาตรฐานทั้งที่ผลสอบคณะกรรมการวินัยพรรคก็สรุปว่ามีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศผิดวินัยพรรคร้ายแรงเหมือนกันสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลาผู้แทนชาวปราจีนบุรีถูกลงมติขับออกจากพรรคด้วยเสียงโหวต120 เสียงทำให้การขับออกมีผลเนื่องจากมีเสียงโหวตถึง3 ใน 4 ของจำนวนสสบวกกรรมการบริหารต้องการ116 เสียงขึ้นไป แต่สสปูอัจฉยามพรมั่นเพียรจิตผู้แทนชาวเมืองกรุงเขตจอมทองบางขุนเทียนท่าข้ามมีเสียงโหวตให้ขับออก106 เสียงไม่ถึง3 ใน 4 ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดจึงขับออกไม่สำเร็จได้รับโทษแค่คาดโทษห้ามมีพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำพร้อมตัดสิทธิ์มีตำแหน่งสำคัญ ผลออกมาแบบนี้ใครๆก็ต้องร้องอ้าวไม่เหมือนที่โมไว้เลยนี่หว่า ก็ไหนว่าเป็นพรรคที่เชิดชูอุดมการณ์คนเท่ากันแต่ไฉนคนของพรรคที่ทำผิดเหมือนกัน2 คนแต่ได้รับโทษไม่เหมือนกัน มิหนำซ้ำถ้าจะว่าไปพฤติกรรมความผิดของสสปูอัดน่าจะหนักกว่าด้วยซ้ำเพราะถึงขั้นล่วงละเมิดขณะที่สสแจ้ยังเป็นแค่แชทหื่น แม้กระทั่งกลุ่มผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลเองก็ยังออกอาการผิดหวังไปตามๆกัน ทั้งครูใหญ่ป๊อกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าที่นอกจากจะผิดหวังกับมติแล้วยังจวกแหลกทั้งสองสสที่ไม่แสดงความรับผิดชอบด้วยตัวเองปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้แล้วก็เสียหายกันทุกฝ่าย ทั้งช่อพนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้าที่เรียกร้องให้สสปูอัดลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบแม้เสียงที่ลงมติขับออกจะไม่ถึง3 ใน 4แต่ก็ถือว่าเกินครึ่ง ขณะที่บรรดาแกนนำม็อบ3นิ้วที่เป็นกองหนุนพรรคก้าวไกลทั้งรุ้งปนัสยาไมายภัสราวลีที่ออกมาเรียกร้องให้สสปูอัดลาออกและให้คนที่โหวตอุ้มเปิดเผยตัวออกมาเสียดีๆส่วนบรรดานักการเมืองหญิงในสังกัดพรรคก้าวไกลต่างก็เปลี่ยนโปรไฟล์เฟซบุ๊กเป็นพื้นสีดำกันเป็นแถวพร้อมเรียกร้องให้สสปูอัดลาออกแสดงความรับผิดชอบด้วยตัวเอง